โรงเรียนบ้านน้ำปลามุง ตั้งอยู่เลขที่ 236 หมู่ที่ 9 บ้านน้ำปลามุง ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 โรงเรียนบ้านน้ำปลามุง เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนภูเขา มีทิวทัศน์ที่สวยงาม ล้อมรอบไปด้วยขุนเขา มีอากาศที่บริสุทธิ์ และสภาพแวดล้อมที่ดี ซึ่งชาวบ้านล้วนเป็นชนเผ่าลีซู วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม สร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริต พันธกิจ 1. จัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ให้มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย 2. จัดการเรียนรู้ตามมาตรฐาน 3. ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา 4. ครูน้อมนำศาสตร์พระราชามาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 5. สร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริตให้แก่ผู้เรียน จุดเน้นการจัดการศึกษา 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นทุกคน 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ NT และ O-NET ทุกกลุ่มสาระรายวิชาเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 จากฐานเดิม 3. ส่งเสริมการจัดการศึกษาตามศาสตร์พระราชา เน้นผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา ดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม และประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น 4. สร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริตแก่ผู้เรียน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา เรียนดี มีระเบียบ เพียบพร้อมจริยธรรม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สดชื่นสวยงาม